โอ้ครองบางหลวงที่นี้พี่ยังแสนห่วงห่วงบางหลวงนี่เอ่ยบางหลวงบ่วงใจให้พี่นี้มาชื่นเชยพี่รู้อยู่เต็มอกเอ่ยเอ่ยเราเคยรักกัน โอ้ครองบางหลวงบางนี้พี่เคยรักหนักหน่วงพี่ห่วงเนิ่นนานบางหลวงฝั่งครองให้พี่มองใจตื้นตันบางหลวงหน่วงใจพี่ฝันฝัน สัมพันธ์เสมอ โอ้สาวบางหลวงเจ้าลวงให้พี่ลงปองสองริมฝั่งครองวกเวียนเปลี่ยนทางน้ำเอ่อ พอยามพี่เพลอเพลอสิ้นทางแล้ว พี่ก็ต้องเพ้อเพ้อ ละเมอปากครองโอ้สาวบางหลวงเจ้าลวงให้พี่หลงผิดผิด สิ้นคิดไฟปอง เจ้าลืมแล้วหนอที่ให้พี่รอปากครองยามนี้พี่ได้แต่มองมอง โอ้ครองบางหลวง โอ้สาวบางหลวงเจ้าลวงให้พี่หลงผิดผิด สิ้นคิดไฟปอง เจ้าลืมแล้วหนอที่ให้พี่รอปากครองยามนี้พี่ได้แต่มองมองโอ้ครองบางหลวง ครับบางหลวงครับเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับคืนนี้ครับ อ้าวแหมดนตรีก็จบพอดีนะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่รับฟังร่วมรายการมาจนกระทั่งจบรายการนะฮะวันนี้แหมคนดูเยอะซะด้วยนะครับเอาแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเราต้องปิดรายการ 4 ทุ่มนะครับตั้งแต่ปีหน้าฟ้าใหม่เป็นต้นไปนะครับวันที่ 2 มกรานะครับ รายการผมจะดำเนินรายการตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครับ2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับส่วนพรุ่งนี้นะครับเป็นรอบพิเศษนะฮะ4 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนนะฮะอาจจะเกินเที่ยงคืนไปสักเล็กน้อยนะฮะถ้ามีคนดูเยอะนะฮะ ต้อนรับปีใหม่ร้องเพลงข้ามปีกันครับพรุ่งนี้ครับ ถ้าท่านไม่ไปไหนนะครับพรุ่งนี้แวะมาฟังเพลงกันนะครับขอบคุณนะฮะราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ